สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเพจเรียนรู้การเกษตรและท่องเที่ยวบายเกษตรแมวนะครับ วันนี้เราก็จะพาไปเที่ยวที่ตลาดอำเภอบึงบูรนะครับ
ผัดยามใดก็เหลือง ผัดแล้วก็ต้องมาแพ็กใส่ถุง
ก็เป็นบรรยากาศนะครับหลังจากฝนตกเมื่อคืนนะครับ วันนี้ก็ตลาดก็มีความคึกคื้นนะครับ ชาวบ้านก็มาเดิน ซื้อสินค้ากันนะครับ ก็จะเป็น มีปลานะครับ มีอาหารจาก แม่น้ำมูลนะครับ อันนี้เป็นปลายอนนะครับ ก็จะเป็นวัตถุดิบที่เราจะเอามาทำเป็นหมกในวันนี้นะครับ ก็จะมีปลาที่เขาหมกแล้วนะครับ อืม อันนี้เป็น เป็นตลาดนะครับ ตลาดพื้นบ้านนะครับ ก็มีกบ มี พืชผักนะครับ มี ขี้เหล็กนะครับ มีเห็ดนะครับ มีพริกมะเขือมะนาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไหลบัวนะครับ แล้วก็ทอดมันนะครับ ส่วนอันนี้เรียกมันแซงนะครับ สามารถเอาไปต้มกินได้นะครับ นี่ก็เป็นปลานะครับ ปลาขาวนะครับ อันนี้ปลา ยอนนะครับ
จะเท่าใดก่อน
จานละ
ห้าสิบ
ห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ เป็นปลาที่หากินได้ยากนะครับ มี ได้จากธรรมชาติเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ตลาดเช้าบึงบูรนะครับ ครับจากตลาดนะครับ เราก็มาก่อไฟนะครับ ก่อไฟเพื่อจะทำการหมกปลายอนนะครับ เป็นอาหารเช้าวันนี้นะครับ เป็นเมนูวันหยุดนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ อากาศค่อนข้างแจ่มใสนะครับ วันนี้ อันนี้ ก่อไฟเองเลยนะครับ จากนั้นก็ใส่ถ่านนะครับ เราจะใส่ขี้กระบองนะครับ หรือขี้ไต้นะครับ ในการเป็นเชื้อเพลิงนะครับ จากนั้นก็นำฟืนแล้วก็นำถ่านมาใส่ นะครับ อันนี้เป็นผักสวนครัวนะครับ เป็นใบแมงลักนะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ที่ปลูกเองนะครับ คราวนี้ถ่านได้ที่แล้วนะครับ จาก จากนั้นเราก็ไปตัดใบตองครับ ใบตองแล้วนำมาลนไฟนะครับ เพื่อให้ ใบตองมีความอ่อนตัวแล้วก็มีความเหนียวนะครับ เวลาเราพับ ในการหมกจะได้ไม่แตกนะครับ ก็ย่างไฟนะครับ พอให้มันอ่อนนะครับ ไม่ต้องย่างนานมากนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาตำพริก แกงนะครับ ก็จะมีพริกกระเทียม หอมแดงแล้วก็ตะไคร้นะครับ ใส่เกลือเล็กน้อยนะครับ
ใส่ผงนัวแล้ว
จากนั้นก็ นำปลามาคลุกเคล้ากับเครื่องแกงนะครับ คลุกเคล้าให้ทั่วนะครับ แล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยนะครับ เครื่องปรุงก็จะมีแค่เกลือกับน้ำปลาร้าเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้ใส่อย่างอื่นเลยนะครับ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ อันนี้จะชิมไม่ได้นะครับ เพราะว่าปลายังดิบอยู่นะครับ จากนั้นนะครับหั่นผักขะแยงใส่นะครับ เพื่อเพิ่มความหอมนะครับ
อ้าวบังแสง
ก็ผักขะแยงนี่มัดละสิบบาทนะครับ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ คลุกไปคลุกมาอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็นำใบตองที่เราลนไฟแล้วนะครับ มาเอามาวางใส่ถ้วยนะครับ แล้วก็ตักปลาใส่ ก็จะหมกละประมาณ สี่ห้า ตัวนะครับ ที่เราซื้อมาวันนี้ อ่า สอง จานก็จะได้ประมาณ สาม หมกนะครับ ปลาญอนเป็นปลาธรรมชาตินะครับ หากินได้ยากมากนะครับ จะมีเฉพาะในแม่น้ำใหญ่เท่านั้นนะครับ จากนั้นก็พับใบตองนะครับ อันนี้เราจะไม่ไม่ต้องกลัดไม้นะครับ เราจะใส่ลงไปในเหล็ก ย่างเลยนะครับ จากนั้นนำมาย่างไฟนะครับ อีกประมาณ กลับไปกลับมานะครับ ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ เราก็จะได้ ปลา หมกปลาญอนนะครับ นี่ครับ ก็กลับไปกลับมาอย่างนี้นะครับ ใบตองไหม้ข้างนอกไม่เป็นไรนะครับ สวัสดีครับ